โอเค มาดูต่อกันเลยครับ สำหรับข้อมูลที่เรามีนะ เราจะมาดูข้อมูลว่าเราจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง จากข้อมูลที่เราเห็นกัน เราเก็บมาไม่ว่าจะเป็นจำนวนผล น้ำหนักต่อผล ไซส์เอ่ย แต่ละไซส์แบ่งออกเป็นกี่ผลนะ เราจะทำยังไงกับข้อมูลเหล่านี้นะ เราก็เลยตั้งโจทย์ขึ้นมาว่า โจทย์แรกที่เราจะหาค่าอะไรบ้างนะ จากตารางเก็บข้อมูลจำนวนผลในเดือน โอเค เอาอันแรกกันเลยก็คือจำนวนผลในเดือนนี้ เพราะว่าแน่นอนเรามีข้อมูลอยู่หลายเดือนด้วยกันนะ เรามีข้อมูลอยู่หลายเดือนด้วยกันนะ ตรงนี้ก็จะยกตัวอย่างมาแค่สามเดือนเท่านั้นเองนะ โอเค สามเดือนเรามาดูที่เดือนธันวาปี สองพันสิบสอง เราจะหาข้อมูลจำนวนผลนะ จำนวนผลในเดือนธันวาจำจำนวนผลในเดือนธันวานั่นเอง โอเค ในเดือน ในเดือนธันวาธันวาคม โอเคโอเค เราก็ทำโจทย์ขึ้นมาโจทย์แรกเท่านั้นเองนะ จำนวนผลในเดือนธันวา เราจะหาได้จากตรงไหน โอเค เราจะมาดูว่าจำนวนผล จำนวนผลเราก็ตั้งชื่อว่านั้น fruit มา fruit โอเค เราก็จะมาเอาจากตรงนี้นะ ยี่สิบสองผล ในเดือนธันวาเรามาดูก่อนว่า เดือนธันวาเราเก็บได้กี่ครั้ง เราไม่ต้องใส่ใจว่าเราเก็บได้กี่ครั้งนะครับ ตอนนี้เราพูดเป็นเดือนไปเลยว่าในเดือนธันวาเราเก็บได้จำนวนกี่ผลนะ หนึ่งครั้ง สองครั้ง โอเค เราเก็บได้ทั้งหมด ยี่สิบสอง ผล นี่คือทำสูตรลงมาแล้ว เราเก็บได้เท่ากับนะ ยี่สิบสอง ผล โอเค เราเก็บได้ทั้งหมด ยี่สิบสอง ผลนะครับ โอเค แล้วเราจะหาอะไรได้อีกบ้าง จำนวนผล โอเค โอเคครับ ตอนนี้เรามาต่อกันเลยก็คือว่าเรามีจำนวนผลในเดือนนี้แล้ว นี่จากข้อมูลดิบ ข้อมูลดิบ ข้อมูลดิบตรงนี้ ข้อมูลดิบนะครับ ข้อมูลดิบ เราได้จาก สิบห้า ต้นนะ สิบห้า ต้น สิบห้า ต้น คือรวมทั้งสาม สามซ้ำแล้วนะ รวมทั้งสามซ้ำแล้วนะ เรารวมทั้งสามซ้ำแล้ว ได้ทั้งหมดนะ ได้ทั้งหมด ยี่สิบสอง ผล ทีนี้เรามาหาคำตอบดูว่า แล้วจำนวนหนึ่งต้นได้กี่ผล จำนวนหนึ่งต้นได้กี่ผลเอ่ยก็โดยการนำเท่ากับ ไม่ใช่ เท่ากับ ยี่สิบสอง หารด้วย สิบห้า นั่นเอง เราจะรู้ว่า หนึ่ง ต้นให้จำนวนกี่ผล โอเค เราก็มานะ แต่ละคนก็มีจำนวนผลไม่เท่า จำนวนต้นไม่เท่ากัน ก็เราก็เอาจำนวนผลทั้งหมดในเดือนนั้น หารกับจำนวนต้นใน ใน Treatment นั้นของตัวเองก็แล้วกันนะครับ ทุกคนอาจจะมี ยี่สิบ ต้นบ้าง สามสิบ ต้น แปดสิบ ต้นก็มีนะ แต่บางคนมีเพียง สิบห้า ต้น ในกรณีนี้ยกตัวอย่างแค่ สิบห้า ต้นเท่านั้นเองนะ เราได้ สิบห้า หนึ่งจุดห้า นะ ตรงนี้ได้ หนึ่งจุดห้า ผลนะ เราอาจจะบอกว่า number of fruit of fruit per plant นะ โอเค number of fruit per plant นะ ตอนนี้เราอยากรู้ว่า หาโจทย์ต่อไป number of fruit per ดูนั่ม นะครับ number number of fruit per dunam number of fruit per dunam แน่นอน เรารู้จากหนึ่งต้นแล้ว เราอยากรู้ว่าในหนึ่งดูนัมเขาให้ได้กี่ผลนะ ในหนึ่งดูนัมได้กี่ผลก็คือ เราจะต้องหาหาอะไรครับ แน่นอนเราจะต้องเอาจำนวนผลต่อหนึ่งต้น ไปคูณกับจำนวนต้นต่อหนึ่งดูนัมไปคูณกับจำนวนต้นต่อหนึ่งดูนัมอ่ะในกรณีนี้เราอาจจะบอกว่า เราอาจจะบอกว่าเรามี เรามีจำนวนต้นนะเรามีจำนวนต้น ต้นหนึ่งดูนัมทุกคนคงรู้นะวิธีการคำนวณต้นต่อหนึ่งดูนัมนะ เพราะว่าได้สอนกันแล้ว ต่อหนึ่งดูนัมนะเราอาจจะบอกว่ามี หนึ่งหมื่นสี่พัน ต้นก็ได้ โอเคนะ หนึ่งหมื่นสี่พัน ต้นต่อหนึ่งดูนัมก็แล้วกัน เราก็ทำสูตรขึ้นมา เท่ากับ หนึ่งจุดห้า นะ หนึ่งจุดห้า คือจำนวนผลต่อหนึ่งต้น คูณด้วยจำนวนต้นทั้งหมดทีนี้จำนวนต้นทั้งหมดก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นสี่พัน ก็กด enter เราจะรู้ว่าจำนวนผลทั้งหมดต่อหนึ่งดูนัมในเดือนธันวาจะได้จำนวนผลทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพัน ผลนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับการหาจำนวนผลตรงนี้ก็น่าจะเข้าใจกัน